ต้องเรียนรู้ครับ คนเราไม่ได้เก่งเองทุกอย่าง บางคนบอกมีพรสวรรค์ มีได้ครับ พรสวรรค์คือการเรียนรู้ที่เร็วกว่าคนอื่นเขา แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราใช้เวลากับมัน เรียนรู้กับมัน ตามมันว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดูการพัฒนาของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตามยุคตามสมัย ตามสิ่งที่มันเป็นแนวโน้มณปัจจุบัน มันจะทำให้เราเห็นอะไรหลายอย่างเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนจะทำคอนเทนต์เหล่านี้มันใช้เวลาเยอะมาก เดี๋ยวนี้มันง่ายครับ มันมี AI ฉลาดฉลาดเยอะมากนะครับที่เราถามแล้วเขาก็จะตอบเรากลับมา เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มทำอะไรง่ายขึ้นนะครับ เรียนรู้กับมันครับ ของฟรีมีเยอะแยะ คุณอยากเรียนรู้อะไรคุณถามเลย ตอนนี้คนรู้จักในนามของลุงตี่นะครับ ธนศักดิ์วหาวิศาลนะครับ ผมเป็นนักบริหารไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐศาสตร์ หรือการเงิน หรือการทำธุรกิจ ผมผ่านประสบการณ์เหล่านี้มา 40 กว่าปีแล้ว ณ ปัจจุบันเนี่ยผมเริ่มปล่อยวางของการทำงานบริหารธุรกิจมาเป็น ContentCreator ผมมีช่องโซเชียลมีเดียหลาย ๆ ช่องด้วยกันนะครับที่เอาไว้ถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้ผมครับ
ยินดีต้อนรับลุงตี่สู่รายการ Time Machine นะครับ ตอนนี้ลุงตี่เป็นครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะมาก แล้วก็มีหนังสือหลายเล่มเลย
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ครับ จากการที่เป็นผู้บริหารเนี่ยครับ ลุงตี่มีแรงบันดาลใจอะไรครับ ที่อยู่ดีๆ อยากมาเขียนหนังสือแล้วก็อยากมาเป็นครีเอเตอร์ครับผม
สิ่งที่เราคิดถึงก็คือว่าเราจะฝากอะไรไว้ให้กับโลกนี้ไปได้บ้างนะครับ สิ่งที่เราอยากฝากไว้มีอะไร ก็คงเป็นเรื่องของความรู้เรื่องของประสบการณ์ที่เรามี ก็เลยคิดว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่มันจะอยู่คงทนได้ มันก็มี2อย่างคือหนังสือที่เป็นเล่ม หรืออะไรที่เป็น digital product ที่มันอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วมันก็จะอยู่นั้นตลอดไปเผื่อจะมีประสบการณ์ที่เอาไปใช้ให้กับคนบางคนเนี่ยซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ต้องล้มลุกคลุกคลานแบบผม
อืม
ถ้าเขาใช้ประโยชน์ได้ช่วยคนได้1คนผมถือว่ามันก็เป็นประโยชน์แล้ว ก็เลยลุกขึ้นมาทำ ContentCreator ขึ้นมา
ช่วงแรกอะไรที่เป็นสิ่งที่ยากลำบากที่สุดอะครับ
คือผมคิดว่ามันคือหัวข้อว่าเราอยากพูดอะไรช่วงแรกเนี่ยผมว่าสัก
อืม
6-7 เดือนที่ผ่านไปนะครับที่ผมทำคือผมอยากพูดอะไรผมพูด คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเป็นคำถามที่ผมถูกถามมาเยอะมากว่าผมกำลังพูดอะไร ผมเอ๊ะเขาไม่เข้าใจแสดงว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันไม่ได้พูดให้กับคนบางคน แต่บางคนอาจจะรู้จักมัน มันก็เลยกลับมาที่พื้นฐานเลยก็คือ 1. เราอยากถ่ายทอดเรื่องอะไร 2. ถ่ายทอดให้ใคร 3. สิ่งที่เราถ่ายทอดไปเนี่ยมันช่วยใครอะไรได้บ้าง 3 อย่างที่กลับมาเป็นโจทย์ เพราะฉะนั้นทุกคลิปผมก็เลยจะพูดทำนองที่ว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร แล้วในประมาณ 5 วินาทีแรกเนี่ยเขาต้องรู้เลยว่าผมกำลังจะพูดเรื่องอะไร อะไรคือเนื้อหาในนั้นบ้าง สุดท้ายเนี่ยเราอยากขมวดปมหรือบอกอะไรเขาได้บ้าง มันก็เลยกลายมาเป็นคลิปที่เริ่มที่จะมีแก่นของมันนะครับในการที่ทำตอนนี้ผมทำช่องทางด้านโซเชียลมีเดียอยู่หลายช่องนะครับผมจะมีช่องหลักๆอยู่เรื่องของลุงตี่เล่าเรื่องธุรกิจ อีกอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของลุงตี่ Inspiration มันเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจบางทีเราทำงานเราเหนื่อยเราท้อเราผิดหวังเรา เกิดอารมณ์ต่างๆ จะทำยังไงให้กลับมาสู่ความเข้มแข็งเพื่อที่จะทำต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ยังมีเรื่องของช่องลุงตี่เฉยๆเนี่ย อันเนี้ยผมออกมาทำเป็นช่องที่ไว้คุยเรื่องหนังสืออย่างเดียว แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับเราเอาประสบการณ์ของผู้บริหารคนอื่นๆ ต่างประเทศเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าเขามีประเด็นอะไรหรือเขามีแก่นอะไรที่จะเอามาเป็นประโยชน์ให้คนอื่นเอาไปใช้ต่อได้บ้างเนี่ยหลักๆมันก็จะมีอยู่4ช่องนี้ครับ
ลุงตี่แบ่งเวลายังไงครับในการบริหาร4ช่องแล้วก็บริหารงานส่วนตัวของตัวเองด้วยครับ
คือมันอยู่ที่วินัย แต่ว่าเราฝึกมันจนกระทั่งมันกลายเป็นนิสัยไม่ใช่วินัย ผมแนะนำทุกคนเลยนะครับว่าตอนนี้ทุกคนอยากมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนกลางคืนเขียนไว้ก่อนว่าเช้าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร แล้วมีเวลาตั้งโทรศัพท์ตัวหนึ่งง่ายๆ แล้วก็พูดเลยอยากเล่าเรื่องประเด็นนี้ให้ฟังให้ใครฟัง แล้วจะไปลงช่องไหนเราก็เล่า ซึ่งอันเนี้ยมันกลายเป็นนิสัยที่ต้องทำมีเวลาก็ทำมันอาจจะใช้เวลาตัดต่ออีกนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องให้มันดูโหแบบมืออาชีพเป็นลักษณะของ production house ที่เขาทำเป็นแบบหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะสิ่งที่มันเป็นแก่นคือเนื้อหาที่เขาต้องการ อันเนี้ยมันก็เป็นแค่สิ่งที่ให้กับคนได้ละ คนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันบอกโอ้ยยุ่งไม่มีเวลาแล้วจริงหรือเปล่า คุณลองเขียนลอง list มาในแต่ละวันว่าทำอะไรบ้างตั้งแต่ไหนถึงไหนตั้งแต่ไหนถึงไหน คุณมีเวลาไปไถฟีดดูว่าดารากอเลิกกับดาราขอได้ ดาราคอเป็นมือที่ 3 คุณดูไปแล้วไปมีประโยชน์อะไร มันทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายชีวิตของคุณไหม ถ้าเรื่องพวกนี้มันไม่เข้าใกล้เป้าหมายชีวิตคุณเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลามันหรือใช้เวลาให้มันน้อยหน่อย แล้วก็ใช้เวลาที่มันมีประโยชน์แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราได้อะไรที่มันทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายที่เรากำลังเดินไปจริงๆนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้ครับ
ปัจจุบันลุงตี่เป็นผู้บริหารด้วย เป็น
ครับ
ContentCreator ด้วย เขียนหนังสือด้วย อะไรที่เป็นตัวลุงตี่มากที่สุดครับ
ผมคิดว่าตอนนี้นะครับพูดจริงๆคือผมชอบเขียนหนังสือ เพราะหนังสือเนี่ยมันมีโอกาสได้แก้ได้ edit ได้ดูกันว่าอะไรที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ไหมนะครับบางทีเนี่ยคลิปที่เราถ่ายทำเนี่ยมันต้องการความรวดเร็ว มันต้องโพสต์ทุกวัน เพราะฉะนั้นมันเอาพอที่จะถ่ายทอดบางประเด็นพอ แต่หนังสือเนี่ยมันคือสิ่งที่เรากรองมันจนกระทั่งเราได้ตกผลึกมา เพราะฉะนั้นผมสนุกกับการเขียนหนังสือมากครับ
ปัจจุบันเขียนมากี่เล่มแล้วครับ
ถ้าถามจริงๆตอนนี้นะครับเขียนมาทั้งหมดเนี่ย7เล่มเล่มที่8กำลังจะออก
เล่มที่ประทับใจที่สุดคือเล่มไหนครับ
เล่มที่ผมบอกคนว่าคนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาด คนฉลาดเป็นเหยื่อของคนแกล้งโง่ คนหลายๆคนที่คิดว่าฉันเก่ง ฉันได้รับผลตอบแทนจากการที่ฉันทำแล้วเนี่ย มันจะเริ่มมีอัตตาของตัวเองนี่แหละ จะทำให้คนเป็นเหยื่อของคนที่แกล้งโง่ เขาจะเข้ามาใกล้คุณแล้วเขาก็จะแกล้งโง่ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ต้องช่วยหรือคนที่ทำอะไรให้เขา เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคุณระวังบ้างก็ดี มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหนังสือเรื่องของแกล้งโง่นี่แหละครับ
อยากให้ลุงตี่แชร์นิดนึงครับ จริงๆเราแอบมีเบื้องหลังที่เป็นความล้มเหลวที่คนอื่นไม่รู้หรือว่าอาจจะรู้แล้วแหละ แล้วเราผ่านมันมาได้ยังไงครับ
เอาเป็นว่าถ้าประสบการณ์ผมเองนะเอาในเรื่องของการทำ
ครับ
TikTok มันบางคลิปคนดูเป็นแสน บางคลิปเหลือพันคน
ครับ
ล้มเหลวไหม มันก็เป็นบทเรียนนะว่าอ๋อไอ้แบบนี้คนไม่ชอบคุณก็อย่าไปทำมันเพราะคนไม่ชอบดูหรอกเพราะคนติดตามคุณเขาต้องการอะไรบางอย่างแล้วคุณก็ไปดูสิครับว่าอะไรที่คุณทำแล้วคนชอบคนประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้คนเขาติดตามเขาทำอะไรต่ออะไรคุณก็ไปทำทางด้านแนวนั้นใช่ไหมมันไม่ใช่อะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่เก่งแล้วเหรอไม่จริงเลยถูกไหมครับคุณเก่งขนาดทำให้คนติดตามคุณเป็นแสนได้เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้คนติดตามคุณแค่พันคนในบางคลิปเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวหรอกครับมันคือบทเรียนแล้วมันก็สอนคุณว่าไอ้เนื้อหาแบบนี้มันไม่ใช่ไม่ได้ตอบโจทย์ใครเขาก็อย่าไปทำมันเพราะมันไม่เกิดประโยชน์นะครับความล้มเหลวแบบนี้มีความล้มเหลวที่ผมเคยเจอมาใหญ่ๆเลยในอดีตก็คือตอนปี 2540 ต้มยำกุ้งที่ผมเคยทำงานไฟแนนซ์แล้วถูกปิดตื่นเช้ามาทรัพย์สินที่ผมมีอยู่เป็นหุ้นทั้งหลายเนี่ยมันมูลค่าเหลือ0
ครับ
บาทค่ามูลค่าจริงๆที่ผมเคยถืออยู่เนี่ย600 กว่าล้านเหลือศูนย์แล้วผมยังเป็นหนี้อีก100 กว่าผมก็กลับมาคิดแค่ว่าไม่เป็นไรเราเคยทำมันได้ไม่ใช่เหรอ600 กว่าล้านกับไอ้เงินนี่แค่100 กว่าล้านเนี่ยค่อยๆแก้ไปค่อยๆทำไปค่อยๆแก้ปัญหาวิเคราะห์ทีละเรื่องแกะทีละ step บางทีมันต้องใช้เวลาก็ต้องใช้เวลาคุยกับเจ้าหนี้ก็ขอคุยกับเขาเราไม่หนีแหละเราจะจ่ายเมื่อเราพร้อมที่จะจ่ายคุณก็ดูสิครับว่าคุณทำอะไรได้แล้วคุณก็ค่อยๆสร้างตัวเองใหม่สิ่งที่มันอยู่เหลือกับคุณแล้วไม่มีใครเอาไปได้มี2อย่างหนึ่งคือประสบการณ์คุณกับ2ความรู้คุณแต่ความรู้คุณมีโอกาสล้าสมัยได้เสมอถ้าคุณยังไม่หาความรู้ไม่พัฒนาไม่ติดตามเทรนด์เหล่านี้ตกยุคแน่นอนครับความล้มเหลวไม่ใช่เครื่องที่จะมาทำให้โหน่งคุณไม่ให้คุณทำธุรกิจแต่ความล้มเหลวคือก้าวที่คุณจะก้าวข้ามมันผ่านต่อไปแล้วเมื่อคุณก้าวข้ามมันได้คุณไปไกลแน่นอนครับ
สิ่งที่ลุงตี่ภูมิใจที่สุดไม่ว่าจะเป็นในแง่การบริหารการทำคอนเทนต์หรือการเป็นนักเขียนเนี่ยครับคือเรื่องไหนครับ
ผมอยากสืบสานตำนานของการเป็นนักธุรกิจที่ล้มลุกคลุกคลานที่ปั้นตัวเองจากที่ไม่มีอะไรเลยเรียกได้ว่าเป็นตำนานสำหรับผมนะครับอาจจะไม่มีคนเห็นแต่ถ้าเราสร้างตัวเองให้มันเป็นตำนานเรามีความคิดแล้วถ่ายทอดให้คนในปรัชญาของดาไลลามะบอกว่าคนเราเนี่ยเกิด2ครั้งและตาย2ครั้งเกิดแรกคือเกิดแล้วหายใจเกิดครั้งที่2คือเกิดแล้วรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรผมจะใช้เวลานานมากกว่าจะตอบได้ว่าผมเกิดมาเพื่ออะไรก็คือผมอายุ60กว่าแล้วล่ะสิ่งที่ผมอยากจะทำต่อคือคนเราตาย2ครั้งครั้งแรกคือหยุดหายใจครั้งที่2คือไม่มีใครจำเราได้แล้วสิ่งเหล่านี้ดูสตีฟ จ็อบส์ตายไปหลายปีแล้วแต่ชื่อ Apple วิธีการคิดเขายังอยู่หลายๆคนมันเป็นตำนานแบบนี้นะครับสิ่งที่ทำให้ผมกำลังสร้างอยู่ตรงนี้คือการสร้างตำนานบทหนึ่งของชีวิตผมเองถึงแม้ผมยังไม่อยู่แต่ว่าถ้ายังมีอะไรเหลือไว้นี่คือความภูมิใจที่ผมจะมีครับ
ถ้าคุณลุงตี่สามารถขึ้น TimeMachine ย้อนเวลากลับไปช่วงไหนช่วงหนึ่งของชีวิตครับแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่านี้อยากย้อนกลับไปปรับปรุงช่วงไหนครับ
ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยหนึ่งคือผมจบมหาวิทยาลัยเนี่ยผมจบรัฐศาสตร์ซึ่งตอนนั้นเคยคิดมากอยากเป็นนักการทูตแต่ปัจจุบันเนี่ยผมมาทำทางด้านธุรกิจทางด้านการสร้างแรงบันดาลใจซึ่งถ้าตอนนั้นผมรู้และผมเริ่มเรื่องที่การหาความรู้ทางด้าน field นี้ได้เนี่ยผมว่าผมจะช่วยคนได้มากกว่านี้
มองตัวเองในฐานะนักเขียนในฐานะ creator ในอีก 1-3 ปีข้างหน้าไว้ยังไงบ้างครับ
คือผมคิดว่าใน 1-3 ปีข้างหน้าผมมีกลุ่มที่ผมจะช่วยชัดเจนกลุ่ม แรกเอาเรียกว่า 1.1 กับ 1.2 1.1 ก็คือกลุ่มที่เกษียณอายุ แล้วคุณตระหนักหรือยังว่าคุณต้องมีรายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองไปอีก 30 ปี ถ้าคุณยังไม่พร้อมตรงนั้น ผมจะหาวิธีช่วยพวกเขาเหล่านั้น ให้เขารู้สึกว่าเขาหาเงินได้อยู่ประสบการณ์ก็มีจนกระทั่งเขาทำงานเกษียณเนี่ยเขามีประสบการณ์เยอะแยะเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาเปลี่ยนเป็นเงินให้ได้ และเขาจะรู้สึกเขาจะ enjoy กับชีวิต แล้วเขาจะรู้สึกด้วยว่าชีวิตมีความหมายครับการทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองและเพื่อคนอื่นได้ด้วย อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม 1.2 เนี่ยคือกลุ่มที่กำลังจะเกษียณให้เขาตระหนักก่อนว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน peak เลย คุณจะทำยังไงให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับคุณมองเห็นอนาคตของคุณอีก 30 ปีข้างหน้า 40 ปีข้างหน้าเลย ช่วยคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้คือกลุ่มแรกที่ผมจะช่วย 1.1 1.2 กับกลุ่มที่ 2 ก็คือผมจะไปช่วยระดับล่างเลย คือ SME เนี่ยให้เขาเติบโตให้เขาแข็งแรงให้ได้ ผมจะช่วย SME เหล่านั้นอย่างไร ให้เขาสามารถตั้งตัวแล้วสืบทอดได้ ไปถึงรุ่นต่อๆไปได้ แล้ว SME เหล่านี้จะแข็งแรง แล้วเป็นฐานเศรษฐกิจที่ดีของประเทศไทย แล้วมันจะไปไกลมาก ผมอยากช่วยกลุ่มนี้จริงๆครับ
สุดท้ายครับสำหรับคนที่กำลังตามหาหนังสืออยู่
ครับ
นะครับลุงตี่แนะนำหน่อยครับว่าเขาต้องซื้อที่ไหนยังไงครับ
คือจริงๆแล้วผมมีช่องทางหลายช่องทางนะครับ ถ้า search ใน TikTok เลยก็ได้ หรือ search ใน Facebook หรือ search ใน YouTube search คำว่าลุงตี่เนี่ยมันจะขึ้นมา แล้วลองดูครับ มันมี channel หลาย channel มาก ที่จะสามารถติดตามผลงานผมได้ แล้วก็มีองค์ความรู้ที่ผมถ่ายทอดให้ได้ บางทีไม่จำเป็นต้องซื้อหนังสือก็ได้ หรืออยากได้เป็นเล่มคล้ายๆเป็นแม่พิมพ์ที่ก็จะไปใช้รายได้เนี่ยก็ลองดูครับหนังสือพวกนี้มีอยู่ในช่องทางโซเชียลมีเดียผมค่อนข้างเยอะครับ ตามร้านหนังสือชั้นนำมีบ้างไหมมีบ้าง อย่างเช่นอมรินทร์หรือ B2S ก็มีบ้าง C1 ก็มีบ้างนะครับก็อยากแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นกลยุทธ์การตลาดเรียกว่าล้มยักษ์นะครับเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของ SME ที่หลาย ๆ แห่งเขามีวิธีการอย่างไร เราถอดรหัส DNA เขาและจะเห็นได้ว่า DNA ของบริษัทเหล่านั้นเนี่ยทำไมเขาถึงชนะคู่แข่งได้นะครับแล้วก็เขาควรจะทำอย่างไร แต่เริ่มต้นทั้งหมดสรุปก็คือ คุณเริ่มต้นจากวิธีคิดของคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปแข่งกับบริษัทใหญ่ไม่ได้ มันจบตั้งแต่วันแรกที่คุณคิดอย่างนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกจริง ๆ ว่า SME คุณไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ ตัวเล็กคุณก็ชนะยักษ์ใหญ่ได้ ยักษ์ใหญ่เนี่ยบางทีเดินเทอะทะ แล้วผู้บริหารเขาอาจจะไม่รู้ด้วยว่าเขาเดินช้าเดินเร็วแค่ไหน แต่คุณเนี่ยสามารถทำทุกอย่างได้ คุณควบคุมทุกอย่างได้ คุณเดินได้เร็วครับ